และนี่คือผลงานของ คนตื่นเช้าครับ รางวัลคนตื่นเช้าครับผม ก็ผ่านแนวหินมาช้าๆ โอ้ย ดูครับมันน่าจะอยู่เป็นฝูง เป็นฝูง อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อืมอืมอืม อืมโอ้โห ลงไปโดนเลยตรงนี้ เอาของครับ สวัสดีเช้านี้ นะฮะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ หาดกวินแหลมแดง นะครับ อุปกรณ์ของเรามีแค่ คันเบ็ด แล้วก็ ลังโฟม คู่ใจของเรา นะฮะ โอเค วันนี้ ฟ้ายังมืดอยู่เลย นะฮะ วันนี้ผมมาก็ แค่อุปกรณ์ลังโฟมนะฮะ น้ำ มีดเผื่อคาจำเป็น น้ำลงสุดช่วงเช้า ก็เลยมาจะมาล่าสักหน่อย นะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าผลงาน จะเป็นยังไง โอเคประมาณนี้ตะกั่ววันนี้เราใช้สิบห้ากรัม นะฮะแล้วเดินลงไปในที่มืดเดี๋ยวเราอาจจะมองไม่เห็น โอเคมาฮะ เดี๋ยวเราจะได้เตรียมของ ก่อนแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นฝั่ง ตะวันออกพอดี ขึ้นตรงทะเลพอดีเราก็จะเห็น นู่นนี่นั่นได้ชัดกว่าเดิม โอเคนะฮะแล้วก็เหยื่อวันนี้ก็เดี๋ยวจะลองไปเรื่อยๆนะครับ น้ำมืดๆถ้ายังสว่าง แสงยังไม่พอ นะครับถ้าแสงยังไม่พอเราก็ ใช้ไปใช้แบบหนอนกู้ชัยไปก่อนนะครับสนอนสีเข้มนะครับ ถ้าแสงดีๆก็อาจจะเป็น MaWarmSoft นะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่า ว่าผลงานวันนี้จะเป็นยังไง ช่วยติดตามเชียร์ช่วยลุ้นด้วยนะครับนะ เยอะๆผมครับ หาอะไรครับ หาห้อยเหรอ
หาปลาวางกัด
อ๋ออากาศได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
อ๋อ เช้านี้ประกอบ <coughs> อุปกรณ์ก็จะเป็น ตะกั่วของพี่น็อตนะครับ ตะกั่วสิบห้ากรัม สายช็อคอาราชิ ต้นน้ำ ยี่สิบปอนด์สายหน้า สายหน้าวันนี้เล่น สิบสามปอนด์ ตาเบ็ดก็เป็นเบ็ดบิดมัสตาร์ด นะฮะ เบ็ดบิดมัสตาร์ด เหยื่อแล้วก็เดี๋ยวลองใช้ หนอนยาง น้ำยังใสๆอยู่เดี๋ยวลองใช้ ลองใช้เหยื่อสีฟ้าดูก่อนได้ ของ MaWarmSoft นะครับ ลองดู หลังแรก อืม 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 ไปแล้วครับตอนแรกครับ โอ้โห ปลาอะไร ปลาอะไรครับ bluefin ครับทุกคน bluefin ครับ bluefin ครับ โอ้ยไซส์ดีครับ ไซส์ดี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  ไซส์ดี โอ้โหเช้านี้ครับทุกคนโอ้ อืม เดี๋ยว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 โอ้โห อืม โอ้โหลูกรักของผมครับ ลูกรักของผมครับโอ้โห มาแล้วครับ ลูกรักของผมครับทุกคน Yeah yes correct อืม สุดยอด มาแล้ว ครับ นี่ฮะ ตัวแรกครับ bluefin ครับ โอ้โหไม่ผิดหวังครับน้ำเช้า เหยื่อ MaWarmSoft ครับ โอเค ประมาณนี้ มีกำลังใจทำต่อครับ ตัวแรกมาสวยงามด้วย มากัดใกล้ๆเอง อืม อืม มาเลยครับ มาอะไรเนี่ย โอ้โหเสียดครับทุกคน <laughs> เสียด สวย โอเค โอ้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  เสียดครับทุกคน อืม อืม โอ้โหเก๋าครับ อือหือ กระรังท้องกำปั่นครับ อืมโอ้ไซส์ดี ว้าว นี่ฮะ เห็นไหมครับ กำลังท้องกำปั่นครับ ไซส์ใหญ่ อืมอืมโอ้ยอืม อืมอืมโอ้ย โอ้ยวิ่งครับวิ่ง วิ่ง วิ่ง อืม อะไร โถกลัวญี่ปุ่น แม่ วิ่งซะแรงเลย นึกว่ากระมง ปลาเกือบขาดครับทุกคน โต้ลมไปเลย แล้วก็กอผ่านแนวหินมาช้าๆครับ ก็ผ่านแนวหินมาช้าๆ โอ้โห ดูครับมันน่าจะอยู่เป็นฝูง เป็นฝูงเป็นฝูงเป็นฝูง กลางปลาแน่ๆ อืม โอ้ยเก๋าครับ แหมตู้น้ำมานึกว่าจะใหญ่ ไม่ใหญ่มากครับแต่ว่าไซส์นี้กินได้ สวยครับ อืม อืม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  ทำไมเบาล่ะตอนดึงแรงเชียว กระพงเอ้ยกระพงข้างปานครับถูกแล้ว
Come on.
โอ้โห สี่ไม้สามตัวเลยครับน่าจะอยู่เป็นฝูง กระพงข้างปาน อุ้ย อืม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 งัดมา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  อืมอืม อืม งัดมาโอ้วิ่งดีครับวิ่งดีครับตอนนี้ เสียดครับ อืม เสียดครับงัดไม่ให้วิ่งเลยครับโอ้โห กลัวเป็นปลาเก๋าครับ โอ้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 ยโอ้ตัวนี้ไซส์ดีครับ อันนี้ไซส์ดี ว้าว ถ้าสายหน้าแข็ง ถ้าตัวไม่ใหญ่มากก็อยู่ครับ โอ้โห ลงเป็นโดนเลยตรงนี้ โอ้ติดหิน
Oh no!
บ้าบอปลาก็ยังอยู่ กัดแรงกัดแรงซะด้วย กัดแรงอือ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  อือดึงแรงด้วยครับ โอ้กระพงนี่เอง กระพงน้ำตาลคีบแดงครับทุกคน โอ้โห กระพงน้ำตาลคีบแดง ย้ำอยู่หลายรอบแล้ว โอ้โห มาอีกตัวแล้วครับ ข้างปาน อีโวทูงัดอย่างเดียวครับ ปิดเบรกงัดครับทุกคน ปิดเบรกไปแล้วก็มาครับ หน้าแนวหินครับ โอ้โห อยู่นึกว่าไม่อยู่ซะแล้วนึกว่าไม่อยู่ซะแล้วนึกว่าไม่อยู่ซะแล้วอืมโอ้วิ่งดีครับตัวนี้อืม อืม ข้างปานครับสีชมพู ว้าวนี่ครับทุกคนไซส์ใหญ่ น้ำเช้า น้ำเช้า รางวัลของคนตื่นเช้า อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับ โอ้ยหลุด โอ้ไม่ชอบที่หลุดเลย ไม่ชอบที่มันหลุดเลยเพราะว่าถ้าหลุดแล้วมันก็จะหายไง อืม กล้วยญี่ปุ่น อืมอืมโอ้ อืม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 โอ้ยอืม โอ้ยหนักครับตัวนี้หนักหนักครับกดด้วยกดด้วยโอ้โหโอ้โห โอ้ยบู กระมงครับ กระมงกระมงกระมงโอ้ไซดีครับ ไซดีทุกคน กระมงตาแดงครับ อัดอย่างเดียวเลยครับ อี โว ทู เอาอยู่ ขัน Pioneer ครับ กระมงครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอนี่ มานี่ครับ ว้าวหูย หมอบูฟิน นะ นี่มันกระมงอะไรเนี่ย โอ้ไม่รู้ครับแต่สวยงาม นี่ฮะไซส์นี้เลยกระมงครับ นี่กระมงตาแดงนั่นเนี่ย ลมแรงครับ เช้านี้ ดุง ดุงมันดึง โอ้โห โอ้แรงดีครับตัวนี้กระพงหรือเปล่า โอ้ช่วงนี้หมานข้างปานครับ ว้าว ใสสวยเลยเนี่ย โอ้ ข้างปานสีชมพูครับ มาครับท่านผู้ชมได้เวลากลับครับ และนี่คือผลงานของ คนตื่นเช้าครับ รางวัลคนตื่นเช้าครับผม เอ้สวยงามที่สุด อ๋อ มาครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกัน ข้างฝั่งครับไป สุดยอด สรุปผลงานครับ สวยงามที่สุดวันนี้ ไม่เสียแรงที่ตื่นเช้ามาเฝ้าครับโอ้โห นี่ครับ วันนี้คันที่ใช้ครับ Pioneer Evo ทู งัดอย่างเดียว ปิดเบรกงัดอย่างเดียว ฮะตะกั่วสิบห้ากรัม ยอด แล้วก็รอกก็เป็น Okuma Inspira นะ ผลงาน กระมงครับ กระมงสองตัว นะครับ bluefin ตัวแรก ลูกรักของผม ย่า น้ำเช้ามีดีเสมอ รางวัลสำหรับคนตื่นเช้าครับ bluefin สอง แล้วก็กระพงน้ำตาลครีบแดงครับ หนึ่งตัว วันนี้หมานข้างปานครับ ช่วงนี้หมานข้างปาน ห้าตัว เนี่ย ใช้ดีๆทั้งนั้นเลย โอ้หกตัวนี่หนึ่งตัว นะครับแล้วก็เก๋า กำลังท้องกำปั่นครับ ตัวใหญ่หนึ่งตัว กำลังท้องกำปั่น โอ้แล้วก็ลูกปลาไอ้ กล้วยญี่ปุ่นสองตัว เสกล้านหนึ่งครับ แล้วก็เสียดสอง สีเสียด อันนี้เก๋าตัวเล็กนะครับเดี๋ยวเราปล่อย ปึ๊บ โอเคประมาณนี้ โอเคครับนะฮะวันนี้ สุดจริงๆนะฮะโอเคนะฮะฝากช่องไว้ด้วยนะครับเดี๋ยว Supha พาไปนะฮะรอบหน้าเราจะไปไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับตอนนี้สายแล้ว กลับเข้าบ้านกันดีกว่า ไปแล้วทุกคนวันนี้ โคตรสุดครับไป